ไปซื้อส้มตำให้ครูหน่อยร้านยายจ่อยตรงหน้าโรงเรียน
เออ
ถ้าไปตอนเที่ยงคนเต็มประมาณ100 กว่า ถ้าไปตอนนี้น่าจะ
ไปตอนนี้นะครูแต่หนูยังตรวจให้ครูไม่เสร็จแล้วแถมครูยังสอนอยู่หนูจะไปไงอะคะ
ไปตอนนี้เลยสิ นูนเธอนี่คนหนึ่งเธอนี่ไม่ต้องเรียนยังได้เลย
เฮ้ย
เธอทำได้เชื่อครู
ขนาดนั้น
กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพครูเพ็ญศรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูบอกคะแนนที่สอบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วดีกว่า มีคนได้เต็มเด้อ
โอ้
ไม่ใช่ฉันแล้ว
คนที่ได้เต็มก็คือ
นูน
นู
โอ้
น
ยนี่คุมไม่มีหัวกันใช่ไหมฮะ
เก่งมาก
ไม่มีก็คนมันตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ
เขาตั้ง นี่
เออ
อะไรของนายอาร์ตเนี่ย
ครับ
อ่ะครูก็จะให้นุ่นช่วยตรวจข้อสอบน้องม.3 ให้ครูที นะ
ตอนนี้เลยเหรอคะครู
ตอนนี้เลยจ้ะ
อ้าวครูจะสอนแล้วหนูจะเรียนไงคะ
ทำได้หูก็ฟังครูตากับมือก็ตรวจข้อสอบให้น้องไงเธอทำได้อยู่แล้วนุ่นครูเชื่อ มา วันนี้ครูจะสอนเรื่อง
เอาครับ
การขยายพันธุ์พืช
โอ้ยถ้าไม่มีพืชที่ผมตกใจนะครู
อ๋อนุ่น
คะ
ลืมไปเลยเนี่ย ไปซื้อส้มตำให้ครูหน่อยร้านยายจ่อยตรงหน้าโรงเรียน
เออ
ถ้าไปตอนเที่ยงคนเต็มประมาณ100 กว่า ถ้าไปตอนนี้น่าจะ
ไปตอนนี้นะครูแต่หนูยังตรวจให้ครูไม่เสร็จแล้วแถมครูยังสอนอยู่หนูจะไปไงอะคะ
ไปตอนนี้เลยสิ นูนเธอนี่คนหนึ่งเธอนี่ไม่ต้องเรียนยังได้เลย
เฮ้ย
เธอทำได้เชื่อครู
ขนาดนั้น
ก็ได้ค่ะครู
นะช่วยครูที
ให้ผมไปซื้อไหมครับครู
เอ้ยอ่ะหมดเวลาแล้วลูกไปเก็บสมุดหนังสือ
นักเรียนทำความเคารพครูเพ็ญศรี
ขอบคุณค่ะอย่าลืมส่งการบ้านหน้า23ของครูด้วย
ขอบคุณครับ ครับ
อันนี้สอนเสร็จแล้วเหรอครู
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้เรียนเลยครู
ไม่ได้เรียนยังได้เลยนุ่นน่ะนุ่นทำได้เชื่อครู
ส้มตำค่ะครู สอนอะไรบ้างคะ
กูบอกเลยครูไม่ห่วงเลย ครูให้นุ่นเกรด4รอเลยก็ยังได้เลย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะครูเขายังไม่ได้เรียนไม่ได้สอบเลยนะครับครู
นุ่นทำได้เชื่อครู
เออ
แล้วก็นุ่นเดี๋ยวคาบต่อไปไม่ต้องเรียนนะ
ค่ะ ไปไหนคะครู
ไปกดตังค์เป็นเพื่อนครูหน่อยเงินหลายหมื่นมากเดี๋ยวหาย
ไปช่วยแล้วก็ได้เกรดสี่
ได้เกรด4แน่นอน
โอ้โหงั้นผมทำแทนดีกว่าครับ
โอ้นายดานุ่นเนี่ยที่ครูเลือกเขาว่าเขาเก่งแต่เธอไม่เก่งครูเลยไม่เลือกและสำคัญนุ่น
ค่ะ
พอกดตังค์เสร็จปุ๊บขับมอไซค์เลยไปบ้านครูเลยนะ
ไปทำอะไรครับครู
ไปเกียร์ไก่ให้ครู
แปลว่าอะไรครับครู
อ๋อ
เกี๊ยวไก่คืออะไรครู
เกียร์ไก่คือให้อาหารไก่ซ้อมกุ๊ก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 
ทำ
กุ๊ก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 
มาเลยทั้งคอกมาเลยนะเนี่ย ไปลุกลุกลุก
ไปเลยเหรอ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องเรียน
ได้
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า